เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย อดีตเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม และพิธีฉลองตราตั้ง รองเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม ที่ศาลาอโศกมหาราช วัดสุทธิวราราม เขตสาทรกรุงเทพมหานคร เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานสงฆ์ในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายอดีตบูรพาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม และพิธีฉลองตราตั้งรองเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม โดยมีพระสุธีรัตนบัณฑิต เจ้าวาดวัดสุทธิวราราม พระเถระภิกษุสามเณรวัดสุทธิวราราม พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทดร.ปณัฐโนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิ Miracle of Life คณะอุบาสกอุบาสิกาวัดสุทธิวราราม ตลอดจนพุทธศาสนิกชนถวายการต้อนรับ การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา ความสำคัญตอนหนึ่งว่า ท่านทั้งหลายการทำงานเพื่อสังคมและประเทศชาตินั้น ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญอิทธิบาทธรรม ให้มีความรู้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็ขอให้คณะสงฆ์ท่านผู้มีเกียรติ สาธุชนทั้งหลาย ได้อิ่มเอมใจถึงปณิธานที่แท้จริง กล่าวคือการพัฒนาวัด การเกื้อกูลสังคม และการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชน และประชาชนทุกกลุ่มวัย วัดสุทธิวรารามนับว่าเป็นวัดต้นแบบในการบริหารจัดการศาสนกิจ ศาสนธรรม ศาสนสถาน และศาสนบุคคล มีความเป็นสัปปายะ ประสานรวมพลังจากองค์กรทางพระพุทธศาสนา และต่อยอดพัฒนาบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆได้อย่างสมบูรณ์
การทำงานเพื่อสังคม และประเทศชาตินั้น ขอให้ทุกท่านได้หมั่นเจริญอิทธิบาทธรรม ให้มีความรู้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็ขอให้คณะสงฆ์ ท่านผู้มีเกียรติและสาธุชนทั้งหลาย ได้อิ่มเอมใจถึงปณิธานที่แท้จริง กล่าวคือการพัฒนาวัด การเกื้อกูลสังคมและการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชน และประชาชนทุกกลุ่มวัย วัดสุทธิวรารามนับว่าเป็นวัดต้นแบบ ในการบริหารจัดการศาสนกิจ ศาสนธรรม ศาสนสถานและ ศาสนบุคคล มีความเป็นสัปปายะประสานรวมพลังจากองค์กร ทางพระพุทธศาสนาและ ต่อยอดพัฒนาบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆได้อย่างสมบูรณ์